มาเอาใจสายอีโคคาร์นะคะ รถเล็กที่ประหยัดน้ำมันและขับขี่สะดวกสบายนะคะ ไมล์รถเพียง สามหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ในศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ ค่างวดของน้องนะคะจะอยู่เพียง หกพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญรถปีใหม่แบบนี้สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเซลเต้าบอยรถบ้านสาขาชะอำนะคะ วันนี้เซลเต้าจะมาเอาใจสายอีโคคาร์นะคะ รถเล็กที่ประหยัดน้ำมันและขับขี่สะดวกสบายนะคะสำหรับวันนี้นะคะเต้าก็จะมีนะคะ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ไม่ธรรมดานะคะ ด้วยรูปโฉมที่สวยงาม และไมล์รถเพียง สามหมื่นหกพัน โลเท่านั้น ต้องบอกเลยว่าเหมือนรถใหม่ในศูนย์กันเลยทีเดียวนะคะ มาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ไฟหน้าของเขานะคะก็จะเป็นฮาโลเจนนะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกและไฟ daytime หรือ daylight นะคะ ต้องบอกเลยว่าโลโก้ของเขาชัดเจนอยู่แล้วนะคะ Mitsubishi นั่นเองนะคะและสีดำต้องบอกเลยว่าไม่ได้หากันง่าย ๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนิดนึงนะคะ ว่าด้านในของน้องเป็นยังไงอ่าเดี๋ยวเรามาแวะกันข้างทางก่อนเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ใครที่เป็นสายแซบสายซิ่งนะคะ ก็มาจัดกันได้เลย เพราะเขาเปลี่ยนแม็กเปลี่ยนยางมาแล้วสวยๆ น่าใช้งานกันเลยทีเดียวนะคะ มาเรามาดูด้านในกันนิดนึงนะคะสำหรับคันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่า GLX นะคะ ก็ถือว่าท็อปแล้วนะคะพวงมาลัยของเขาก็จะเป็น multifunction แล้วนะคะ ระบบเป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วต้องบอกเลยว่ารถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดเลยนะคะ เข้าศูนย์ล่าสุดที่ สองหมื่น โล นั่นหมายความว่ารถคันนี้เช็คระยะปกตินะคะ บอกเลยว่าน่าใช้งานมากๆนะคะ คุณที่มาซื้อนะคะก็จะได้รับเล่มนี้ไปเข้าศูนย์ต่อได้เลยค่ะ เหมือนที่แต้วบอกเลยนะคะ ว่าไมล์ของน้องเพียง สามหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะคะ แล้วก็มีหน้าจอทัชสกรีนให้แบบนี้ด้วยนะคะ ระบบเป็นแอร์แบ็กคู่นะคะสำหรับคันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา car for sure dot com
อ่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าด้านหลังของเขากว้างขวางแค่ไหนนะคะ นี่เลยด้านหลังของเขาคือต้องบอกว่ากว้างมากๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่องมือแม่แรงมีครบไหมยางอะไหล่โอเคนะคะ มีครบมากๆนะคะ ต้องบอกว่าน่าใช้นะคะสำหรับคันนี้เราจะต้องบอกก่อนว่าราคาของน้องนะคะโห เบามากๆนะคะ ซึ่งเป็นรถปี สิบเก้า นะคะ เฉลี่ยแล้วรถคันนี้ใช้งาน หนึ่ง ปีนะคะ ไม่ถึง หมื่น โลด้วยซ้ำนะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่มีความบอบช้ำแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ คันนี้มีมาตรฐานนะคะ Good Inspection นะคะ ตรวจสอบมากกว่า สามร้อย รายการก่อนตั้งขายนะคะ เป็นมาตรฐานของญี่ปุ่นนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อคันนี้บอกเลยว่า ปลอดภัยถูกใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะอ่ะ คันนี้ราคาตั้งขายหน้าเต็นท์นะคะ อยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ค่างวดของน้องนะคะ จะอยู่เพียง หกพัน บาทเท่านั้น และที่สำคัญรถปีใหม่แบบนี้ จัดเต็มจัดหนักอีกแล้วนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แน่นอนนะคะ ใครสนใจนะคะ รถรุ่นหนึ่งนะคะ สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของบอยรถบ้านนะคะ และเพจของบอยรถบ้านด้วยกันทั้งหมด สี่ สาขานะคะ หรือจะเป็นลิงก์ไลน์ของแต้วหรือเบอร์โทรของแต้วด้านล่างนี้ได้เลยสำหรับวันนี้มารีวิวเพียงเท่านี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย